ไปดูโครงการดีๆจากการไฟฟ้านครหลวงกันบ้างนะครับ MEA เสริมทักษะความรู้ด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้าแก่ภาคอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับภาคการผลิตในการสร้างรายได้ให้กับประเทศครับ นางสาวภัทราสุวรรณเดชผู้ช่วยผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงกับนางวัชรีมากหวานรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เปิดการสัมมนาให้ความรู้ความปลอดภัยเกี่ยวกับการไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมประจำปี 2567 นะครับ โดยมุ่งเน้นความรู้กฎหมายด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้ามาตรฐานความปลอดภัยทางไฟฟ้าในสถานที่ทำงานพุทธศักราช 2565 การทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยความปลอดภัย และการปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือ CPR โอกาสนี้ยังเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างกว้างขวางระหว่างวิทยากรและผู้เข้าร่วมสัมมนาด้วย
เราเน้นไปที่ภาคอุตสาหกรรม มุ่งเน้นลงไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเพื่อให้นะคะผู้ที่ทำงานด้าน ระบบไฟฟ้าเองหรือทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยได้เข้าใจถึง เรื่องของความปลอดภัยและการใช้ไฟอย่างถูกต้องนะคะตลอดจนเรื่องของการ เข้าใจถึงมาตรฐานนะคะและประสิทธิภาพในการใช้ไฟฟ้าเรื่องของกฎหมายนะคะเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องของการช่วยชีวิตนะคะในเบื้องต้นกรณีประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ
MEA มุ่งมั่นเพิ่มประสิทธิภาพสร้างความมั่นคงและปลอดภัยของระบบไฟฟ้าในเมืองมหานคร โดยเฉพาะกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมีอัตราการใช้ไฟฟ้าในปริมาณมาก ดังนั้นงานสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่สมุทรปราการ ตลอดจนเพิ่มทักษะและประสบการณ์ ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอันตรายจากไฟฟ้า การปฐมพยาบาลและข้อกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอีกด้วยครับ